โอ้ เช้าอันสดใส เริ่มต้นวันใหม่นะ แตกแตกตอกแตก ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องต้องดูทีวีก่อนเลยอันดับแรกเพื่อหาข่าวสารดูว่ามีอะไรสนุกไหมเอ่อเรื่องราวเช้านี้สรยุทธ์ว่าไงครับ
ดูกันต่อครับน้องไบร์ทพาไปกำแพงเพชรไปดูโปงลางเด็ก
โอ้
แต่ว่าหน้าขาว
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังปงลังเสียงกุญแจดังปงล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 ัง ปงลังเสียงกุญแจดังปงลังปงลังปงลัง
ไม่เห็นสนุกเลย เขาบ้าเขาบอแล้วเนี่ยเออถ้าแม่งปิดแม่งเลย ตุ๊กตาน้อย เกียบ นอนกลับไปนอนได้ไหมไม่อยากตื่นไหม <laughs> รู้สึกว่าไม่อยากลุกไม่อยากไปไหนเลย กลับไปนอนดีกว่า นอนไม่ได้ อ่านดิ นับตั้งแต่ที่ ย้ายเข้ามา บางครั้งฉันไม่สามารถบอกได้ว่า ฉันกำลังตื่นหรือว่ากำลังหลับอยู่พวกหมาน้อยก็ เริ่มที่จะเบอร์เบอร์กันแล้วนะนะ แปลว่าอะไรวะคืออะไร ทำแค่นี้นะไดอารี่ อืมใช่บางครั้งเราก็ไม่สามารถแยกออกได้ว่า เราตื่นหรือเราหลับ อะไรอ้าว เอางดออกอากาศซะงั้น อะไรอ่ะ เฮ้ย ชิปสปริง ทำไมต้องวิ่งอ่ะทำไมต้องมีวิ่งอ่ะ อะไรวะเนี่ยผมพิเศษเหรอ อ่ะ วิเศษพ่อไง เหี้ย วิเศษสตรีเลยโอ้ โอ้ yes ใช่ฉันตื่นมาอีกแล้วน่ะ มาดูข่าวยามเช้าสรยุทธ์ กูก็มาอ่านไดอารี่ เหมือนเดิม ไป เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ประตูเขย่าตัวเองได้วู้ฮู้ อ้าว สวัสดีครับแม่ แม่ใช่ไหม โอ้แม่มาซ่อมซ่อมซ่อมบ้านนะครับ
Gimme.
อ่า <coughs> ฉันยังไม่หิวนะแต่ว่าก็ ยังทำบางอย่างได้ให้แกนะ ทำอะไรวะ ไม่อยากกินแล้วอ่ะเอ้ย
Gimme.
I hate my life <laughs> ฉันเกลียดชีวิตตัวเองเหลือเกินนะ ทำไมอ่ะ I hate everything I hate this room มึงเกลียดทุกอย่างใช่ไหมนะฮะ I hate วันนี้เกลียดตอนเช้า เกลียดอ่าเกลียดมึงด้วยเกลียดที่อะไรเกลียดให้หมดอ่ะอ่ะ มันเกลียดอะไร <laughs> ไม่ต้องไป เฮ้ย I hate house เกลียดบ้าน เกลียดอ่ะเกลียดบ้านอืมเกลียดก็เกลียดที่อะไรอ่ะ โอ้แมวน้อยปะ แมว แมวพ่อมาฮะ แมวพ่อ ว้าวนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ สวัสดีแมวน้อย <laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ย กูไม่คิดว่าจะฆ่าได้ อุ้ย ไม่ เจ้าแมวเราเพิ่งน้อยปะ แมว แมวพ่อมาคบกันได้ ไม่ถึงห้าที ไม่นะ เออขอกุญแจนายไปแล้วกันนะขอบคุณมากเพื่อน เอาไปเอาไป เอาแล้วกดทิ้ง เอา เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรวะเนี่ยโอ้ เอาแล้วกุญแจอ๋อนี่ เฮ้ยกูกูมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย นี่ตัวอะไรหนูใช่ไหม เอา เฮ้ย กูกดแล้วทำไมไม่เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอาเอาอ่ะ ดึงตัวกูง่ายอย่างนี้เลยเหรอ่ะ อ๋อ อืมเช้าสดใสนะเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแค่ฝันไปเอง อ่าน ไดอารี่ประจำวันไม่มีเจ้ากบน้อยร้อยเล่ปิดไป มับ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 ปิดไฟเล่นเปิดไฟเล่น ห้องน้ำมีอะไรบ้าง ไม่มี อืมเสียงชักโครกนี่ก็ดีเหมือนกันนะนะ กดเล่น <laughs> กดชักโครกเล่นแล้ว ข้างบนที่ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเป็ดน้อยน่าอยากได้น่ะ โอ้สวัสดีครับแม่
Hello?
แม่กำลังซ่อมบ้านอยู่สินะ
Jimmy.
แซนด์วิชไก่งวงมีเสียงอย่างไรฮะ แซนด์วิชไก่งวง มีเสียงยังไง What อะไรวะเนี่ย แล้วผมจะเออแล้วหนูจะไปรู้ไหม หนูจะไปรู้ไหมเนี่ยเอาเราคุยไม่ได้ด้วย สวัสดีน้องสาว เออใช่มึงเกลียดทุกอย่างเลยเรื่องของมึงอะ เรดฟ็อกเกลียดกบนี่น่าจะเป็นห้องห้องพ่อเหรอห้องพ่อประตูเขย่าได้นะครับเวลาเดินเข้าไปใกล้ๆประตูจะเขย่ากึกกึกกึกว้า มึงมาอีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นห้องน้องเราต้องไปค้นห้องน้องสักหน่อยนะฮะ เป็นว่าเป็นพี่ที่ดีเนี่ยมารยาทของพี่คือค้นห้องน้องนะฮะ เปิดไฟ ไม่มีอะไรเลยเหรอ่ะไม่มีอะไรให้กูเล่นเลยไป ไปไปกินข้าวไก่งวงแซนด์วิชไก่งวงกันไป ไอ้แมวนี่แม่งเมื่อกี้กูไปฆ่าแมว แมว <laughs> ขอโทษ อ้าวฝนตกแล้วเนี่ย อุ้ยเอ้า What <laughs> แม่ ลื่น กูไปขวางหรือว่าแม่ลื่นเองเนี่ยเอาหาย โอ้ยไม่ จะทำไงเนี่ย ช่วยไงวะ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้หวัดดี หวัดดีสาวน้อย ฉันแค่มาแอบดูนิดหน่อยนะ ฉันได้กลิ่นเลือดแล้วก็คิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ มีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นที่นี่เสมอเลยนะ และดูเหมือนว่าเธอจะอยู่ในสถานการณ์นะ น้องสาวของเธอบริสุทธิ์ใจ น้ำแข็งจับตัวในบ้านของเธอ เธอไม่สามารถสู้ กับมันได้ ผมไม่แน่ใจว่าไอซี่กิฟ แปลว่าอะไรด้ามจับเหรอ ด้ามจับน้ำแข็งหรือเปล่า แข็งจับตัวมั้ง ใครรู้ก็บอกด้วยนะฮะ ไม่รู้จริง เธอจะต้องนำทางน้องสาวให้ปลอดภัย โอ้ อย่างนั้นเหรอ ขอบคุณมากเลยนะที่ปรึกษาที่บอกนะ วิ่งไปเลยที่รักมีหลายอย่างที่จะต้องทำนะ อย่างนั้นเหรอเฮ้ย เดินมาอีกแล้วอ่ะเนี่ยฮะ มึงเดินได้ทุกที่นะ ไม่แล้วทำไงอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ดีเจอ่ะดีเจ อุ้ยเฮ้ย ดีเจกูดูดีเจอยู่จะอ่ะ กำลัง ยืดหัว <laughs> ยืดหัวหดหัวเลย แม่งให้กูวิ่งไปจริงด้วย